เอาแล้วครับวันนี้ก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วย วันนี้ผมจะมาเปิด lucky block กันนะครับ น่ามันจะเป็น lucky block อะไรท่านผู้ชมไปดู ไอตอนนั้นซื้อผมมีผม มันวันนี้ผมจะเปิดสองชุดเลย ผมยังหา skin ตัวเองไม่เจอนะครับ
กินเยอะนะมันเป็นอะไรนะแล้วมันจะตื่นเต้นแล้วมันจะรีบไปหาหมอมันหาหมอได้นะ ได้ยามาแล้วก็ ยาป้องยา พอมันกินหายมันหายแล้วมันไม่กินติดต่อกันเลยยามันทิ้ง ว่า
อืม
บอกทำไมไม่กินให้มันติดต่อกันไปโรคมันจะได้ไปดื้อ แต่ยาเปล่านั้นเข้าไปกวาด เห็นมันมีอยู่ ก็หาไปให้แม่
โอ้เจ็บลีโอ โอเค ได้ เอ็น พี ซี เฉย ที่ที่ผมพูดโอเค ผมหมายถึงในโน้ตบุ๊กผมนะ นะ เอามาทำอะไร ว้าวคืออะไรเนี่ย แป๊บนึงครับเปลี่ยนชื่อในเกมแป๊บ เอามาทำอะไร อืม เลือกภาษา ผมเจ้าของ อืม มาแล้วมันต้องคำนี้ ผมใช้โน้ตบุ๊กนะ ว้าว แล้ว โอ้โหอุ้ย โอ้โหได้เพชรมาเลยนะ ว้าววัดอะวัดอะวัด วัดวัดวัด เห็นไหมครับ นั่นแหละ ถ้ามีเสียงรบกวน อย่านะครับ นะ
อยู่กับพี่สาวที่นี่แล้วไม่ให้กลับแล้ว
เผื่อเราได้ไม่เหลือจะที่แนวของ ไอ้ข้าไก่ เอามาทำไมเอามา เอามาทำไมเอาเอาไอ้ไอ้ ดิฉันนี่โอ้ย
อ๋อร้าน
ก็บ่อน้ำ เอออืม แป๊บนึง
มันไม่ออกอย่างนี้ มันไม่ใช่ มันไม่ออก มันแค่ระบาย
ของหนูมันมีสีอยู่แล้วไงแม่
ไม่ใช่
ไปใส่สีแดงก็ค่อยกัน
ก็มันไปซื้อสีอะไรมาให้หนูก็ไม่รู้ก็ไปกิน
แม่ไม่มี
ยอมตามมันจะยาก
แม่เขาไม่เคยย้อมไงแต่แม่เคยย้อมแล้ว
เพราะแม่เขาไม่ได้สไตล์แม่
ลืม
หนูเลิกห้า หนูไปซื้อที่ระยองนู่นไม่ได้ซื้อที่นี่
อืม
ไม่เคยเข้าเลยร้านกินเนี่ยหนูไปซื้อนู่น
อืม
มันมี มันอยู่นู่นอ่ะมันถ้าตัดฝากล่องอ่ะมันเหลือตกอยู่กล่องละหกสิบ
ปุ๋ย นี่คือปุ๋ย นี่คือปุ๋ยนี่คือปุ๋ยนี่มา จะเอาภาษาไทยแป๊บนึงขอละ ขอดูเกมนะโน้ตบุ๊กแบบ โอเคมาละเกมในโน้ต อืม
ถ้าถ้าไม่เคยถ้าถ้าไม่กัดสีอะมันจะออกเป็นสีแดงๆต้องกัดต้องกัดสี
ไม่ใช่
มาเอามา
ติดเลย
จะได้ของของขวัญแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ใช่
ทำไมน้ำตาไหล
ฮะ
อ่ะดูน้องเลย อย่าให้น้องออกไปเท่าไหร่นะ
อะไร
โอ้ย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 
อะไรอะไร นอนเลย โอเคกลับมาแล้วครับ เฮ้ย น็อตบู ค้างเลย
ไปขี้ไปเยี่ยว
เครื่องถึงจะ
เสื้อเตียงยังไม่นี่เลย
ได้เลยครับ โอเคกลับมาแล้วครับ อืมเออ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เราจะเอาสาหร่ายนะครับ อืมดาบมันนี่ดี
นู่นแม่เขาอุ้มไปนู่น
จะ
กับถุงบัวนู่น
เออ
นี่ไง แล้วพี่เล็กบอกมาเจอทุกนะเจอหมาตัวใหญ่
เออไปไกลๆดีกว่า เราจุดเป็นภูเขาแล้วก็ตายอยู่บนภูเขา เนาะ ก็ดีเหมือนกัน ช่างมัน โอ๊ย โอเคครับถ้าคลิปผมไม่ได้ตัด อ๋อเฮ้ย ช่างมันเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นผมไม่ถือนะ มันบั๊ก ผมมันบั๊ก ชุบ โอ้ยเอามาทำไม เอามาตกนี่นี่ ไม่ตก โอ๊ย โชะโชะโชะ ผมเป็นลุงแซนดิสครับ ผมโก โอ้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  แป๊บนะคนขอยืนแป๊บ เปิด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 โอ้ยจะตายอยู่แล้ว อ่ะ เกมมาครับเข้าไม่ได้นะคะ โอ้โหโอ้โห อะไรกันนะกันนะ โอ้ ทำไม โอ้โหเพื่อนโคตรเยอะเลย ดูดิ เพื่อนโคตรเยอะเลย โอ้โห ดาบจะพัง สลามพวกนี้ไม่ตายด้วย แล้วจุดนี้ผมยังไม่ได้ หาอาหารเลยผมยังไม่ได้โกลเด้นเลย โอเคทำเสร็จ ผมไม่อยากปรับตรงนี้ T I M E เว้นนอนทุย ผมขี้เกียจทำ มันอะไรมันอะไร คิปเปอร์ด้วยมันอะไร ไว้ ตายไปแล้ว โอเคละ ผมก็ได้อิ่มแล้วนะ กินแบบครูครู แล้วว่าเรา เราจะไปติดเธอ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมของกัน อ้าวเฮ้ยอ้าย โห เลือดเดียว ตายหมดเลย ดูของผมเลยจีจีเลย โอ้ยตาย ตายเลย เฮ้ยเร็วๆต่อยสิ แต่ จุ่ม เอามันหาย เฮ้ย เดี๋ยวจุดจุดนี้ขอค่า โอเคผมจะไปเล่นในคอมมานะครับ อาจจะยังไม่ได้ทันสู้คอมพิวเตอร์ก็ได้ ถ้าครั้งหน้าผม มาแล้ว ปุ๊เนี่ยมันถึง ฟูละฟูละฟูละ เนี่ยเนี่ย โอเค เอามาทำไม เอามาทำไมความกิน ผมไม่ต้องไม่อยากละ เวอร์ชันในโน้ตบุ๊กที่ผมเล่นผมจะเล่น แตกต่างจากคนอื่นนะครับ เออนั่น อ๋อนี่ เดี๋ยวผมจะไป เล่น อาร์ พี จี ครับ แต่ตอนนี้ผมจะไปพรีเซ็ตขึ้นอ่ะ โอเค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  ผมจะใช้ตัวไหน บุ้ม ตัวตีอะไร ตัวอะไรฟังเออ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  สวัสดีครับ ขอจบคลิปแค่นี้เดี๋ยวครั้งหน้ามาติดตามต่อไป